ต่อไปบทที่12ถึงบทที่16นะคะพระคาถาชินะบัญชนช้ยาสัาฑกตาพุทธาเชตวามาลังสวาหนังจัตุสัจจะสพังละสังเยปิวิ่งสูนราสกาไตหังกาลานัทยพุทธาอัทธวีสติงนากยาสัพเพปฏิทิตาไมหังไมทะเกเตมุนิสลา สีเสปฏิทิโลไมหังพุทโทธธรรมโมทวิโลจนเนสังโฆปฏิทิโขไมหังอุเลสัมภคุนากาโลหะทะเยมีอนุสุโธสาลีปุโตจัตทักค,คินีโกนทัญญาโนปิภาพมิงโมคลโนจะบ,บามะเกทักค,คินีสาวะเนไมหังอาสูงอานันธาอาลาหุลา กัสปูจะมหานาูอาภาสูงวะนะณูวะณะสูสกเกเพสโตปิคาสมิงสุริโยว,วะปะพังกะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสพินโตมุนิปุงคโวกุลาละสันกะเทโลมเหีสิงจิตตะวาทโกสโูไมหังวัฒนีจะวทเนีนิจัง ปฏิตถาสีคุณากโลปุณโนอังคุลีมาโลจะอุปาลีนันจะศีวลีเทลาปัญจอิเมชาดาชนาเพติละกาละมะมะเสลาสีติมหาเถลาชิตวาชินะสาวกาเอติสีติมหาเทลาชิติวันโตชิโนละสาชลันตาสีละเตชนะ อังคะมังเคสุสันทิตารัตนังปุละโตอาสิทักคิเนเมตังสุตตรกังลักขังจะปัจโชอาสิวาเมอังคุลินมาละกังขันธโมละปลิตตันจะอาพานาลิยะสุตตรกังอาธาเสชัฏนังอาสิเสสาปะละกะสัตถิทา ชินานาละวะละสังยุตาจัตตปากาละสังกตาวาตาปิตาทีสัญชาดาพาหิลันมันตุปัตตาวาอาศีสาวินังยันตุอัดนังตจิตะเมสาวาสะโสเมสะกินเจนะสัทธาสัมพุทธะปัญชเลชินะปัญชละมันมันมนยันหิน วิละหันลันติมาหิตะเลสัทธาปาลนตุมักส,สัมเพเตมหาปุระชิสผาอิเจวมันโตสุขัยมันโตสุขังโคชินนานุพาเวนะชินตุปัทโททโวธรรมานุพาเวนะชินตาละสังโคสังคานุพาเวนะชินตันละลายโยสัมพานุพาเวนะปาลิโต ยะลามิชนะปัญชะเลติบทสวดที่13บ,บทสวดพระหุงม,มหากาพระหุงสหสมะกินิมมะสะสาวุกันตังลิสีเมลังอุทะมีละสะเสนามาลังทานาธิธรรมาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพวันตุเตชยะมังคาลานิมาลาติเลกะมะพิน ภูธิสัมภะละติงโมลัมปนากะวะมะขะมะถักแกะขังสัันตีสุทันติวิริยะชิตวามุนินโทตันเตชะสาพวันตุเตชยะมังคลานินาคาขิลิงชะวะวะลังอิติมันภูตังเทวะจักกะมะสะนีวา ทาส,ทาสุทาสุนันตังเมตังภุสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชสาพวันตุเตชะมะลังคาณิอุทิตะามาขมะคสุทาสุมันตังทาวันติโยชนะปานุอังคุลิวะวันตังอินทิสังคตะมาโนชิตตวามุนินโต ตันเทชสา,าพระวันตุเตชมะลังคาลานิกันวานะกัมพุมะวะังอิวาสัมวิยาจินจายะทุตะวะนังชนะกายามังเดสันติเนสัมมะวิเทนังชิตวามุนินโทตันเตชสา,าพระวัตุเตชยะมังคลา,านิ สัจจะจังจวิหายะมติสันจะกาวะทะเเคสูงวาตาปิตุปีละมะนังอติตันทะภูทังปัญญาปฏิปฏิชะโลชิตวามุนินโทตันเตชะสาพระวันตุเตชะมะมังชะยะมังคลานินันโทปมันพระพุทลังวิผู้ลังมหิทิงปุเตณถิละผูชะเเคะธรรมะปะชะยันโต อิทูปสธิวิชิวาชียินเตมินินโทตันเตชะสาพวันตุเตชนะยะมังคลานิทุมเคหะธิพิชุชะเคนะสุทังยะถังรามิงวิสุวิชุมิธิกาภิรังยานาทะเคนะวิชินาชิตวามมนินโทตันเตชะสาพวันตุเตชะยะมังคลานิ เอตาติพุทธชยะมังคละคาถาโยทาวานโนูทินโนทิเนสเตมทันตีหิวานาณนสพิวิธิธานังจุปัธานิโมขังสุขังอธิคเมยะนโลสะปันโนมหาการุนิโกนาถูหิตายะสัมภะนีนังปุเทวาปารลมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตทานังเอเตนะสัจฉวัเชนะโหนตุเตชยะมังคลังชัยันโตโพธิยามมเลสักยานังนันทิวันธนานเอวังตังวิชะโยหิวติชัยันตุชยะมังคะเลกะปะลาชิตะปัดลังเกสีเสปทะวิโปชะเลอภิเตสีสัพพะพุทธานัง อังคปัตตปนามะทิสุนักขังสุมังขลังสุภาลังสุพันธิตังสุขหูสุหูมุโตจะสุยจะพระมาจาริสุปัทขีนางกายะกัมมังวาจากัมมังปะะทินางปะทักขีนางมโนกัมมังปะทัทีนีเตปะทักขีนาปะทักนาณิกันวานะสะพันคันเตปะทิชิเน พระวัตุสัพพะมังคลังลักขันตุสัมภะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสุทัสุทิพวันตุเตพระวตุสัพพะมังคะลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัมภะธรรมานุภาเวนะสัท้าโสศีพวันตุเตพวตุสัมภะมังคลังลักขันตุสัมภะเทวตาสัมภะสังฆานุภาเวนะ สัทาโทศีพระวันตุเตบทที่14ตันติทนาคายะเทวตาสันติวิหาระวาสสนีถูเปฆโลโพทิเคเลติหิงตะหิงตาธรรมะธาเนยะพระวันตุปูชิตาสูทิงกะโลนตะเทวะวิหาระมันทะเลเทลาจะมันทานวากาจะพิกขโว สาลามิกาธานิตีอุปตาสะขามาจะเทสานิขามาจะอิสาลาสัมปานภูตาสุขีตาพวันตุเตชาลาพุทธาปิตาปิจะอันทะสัมภาวะสังเต,เตเตชะยาดาอัทโวตาปาติกานิกานังสัมพะวานังปฏิเจต,ตเตสัมเพปีทุกขะระตุลโลสังขยัง ทาตุจีลังสตังธรรมมธรรมัทวลาจะปุลาสังโคหูตุสมะคาวะอัายะจหิตายะจะออมหีลักตุสังรักธรรม,มูสัพเพปิจะธรรมูจาริโนวุฒิิงสัมมาปุณนยามะธรรม,มอริยปวิวิธิเตปสันนาหูตุสัพเพปินปานิโนพุทธศาสเนสัมมา ชาลังปาเวฉันตูกาเวเลทูปวัสสัตตุวุธธิกายะสัตตนังสัมมินังเนตุเมธานิงมาตาปิตาจะอันทชังนิจจังลักขิปุญลักตะกังเอวังอัมธรรมะลาชิโนปะชังลักขันตุสัพพธาบทที่สิบห้าเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิพทุกขาภะพังปัตตาจะนิพกะยาโสกับปัตตาจะนิพโลกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตะคาวตาจะอหหัมเฮหิสัมพตังปุณะสัมทังสัพเพเทวานุมูทันตุสัมผสัมปันติสิทธิยาทานังทะสันตุสันทาราสีลังลภันตุสัมพทา ภาวนาพิละตาหุนตุอัจฉันตุเทวะระคะตาสัพเพพุทธาพระสัพปตาปัจเจตานันจะตายังพลังอรหังตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสบทสวดที่16สุมังคนคาถาหุนตุสัมพังสุมังขลังลักขันสัมพะเทวตาสัมพะพุทธานุภาเวนะ สูนยทีหูนตุนิลันตตังโหนตุสัพพังสุมังขลังลักขันตุสุภัพเทวตาสัมภะธรรมานุพาเวนะศูนทีหุ่นตุนิลันตลังโหนตุสัพพังสุมังขลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัมภะสังคานุพาเวนะศูนทีหูนตุนิลันตลัง ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระรัตนตยด้วยการสาธยายสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดมีกับข้าพาเจ้าขอให้พ้นทุกข์พ้นภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าได้วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเสีษฐีเหรียญยอดเสีษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปียมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสำเร็จศักดิ์สิรรทธิ์ุประการเธอสาธุจบแล้วค่ะ